หาเขาเขา
มานี่เร็วจ้ะ กินไหมจ๊ะ กินไหมจ๊ะ อ้า กินไหมจ๊ะ
มีมัน
ใครจะกินจ๊ะ
มันหยานมีอยู่อยู่เด้ ให้ว่าสันมัน
กินไหมจ๊ะ
บ่ได้ทายเขา
อ่ะใครจะกินเดินมา
เขาเสีย
มาเร็ว
เขายังเรียนไทยอยู่มัน
มา มาเอาเร็ว
เขามันมันทายบ่ได้มัน
มาเอา มาเอาเร็วมาเอาเร็ว
มันให้
มาเอาเร็ว
มันหยานมีอยู่ไปหาไอ้พ่อได้อยู่ไป
มาเร็วให้แฟนคลับเบิ้งแล้วนี่ ใครจะเอาจ๊ะ ใครจะเอาจ๊ะ
ไปหาไอ้พ่อได้อยู่ไป เดี๋ยวมีอยู่มันอุ้มมันจะให้กระกา
ใครจะเอาจ๊ะมากินเลย หืม <laughs>
อย่างมันดี
หมูไหว
เออ
หมูฝอยตา
กินเลยจ้า คุณ
หมูฝอยตา
คุณคุณ ลูกผู้ได้นาเท่าๆปีๆนี่แหละ ลูกผู้ได้ก็นาเท่านะ
อืม อืมอื
เออไปเอาอีหลี
ม อืมใครจะกินกับพ่อ ใครจะกินกับพ่อคะ หนูน้อยเหรอ นี่ กินบ่
อันนี้อยู่มั้งแต่ไม่ดีมันสิให้
อืม ใครมาแล้ว ใครมาหาหนูแล้ว คุณ แปดขามาแล้ว ใครมา เอา เอา คือให้บัตรนี้ลูก
ลูกแม่ เอาลูกแม่บ่เอา
โอ้ ไอ้แต่ลูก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 ไม่กลัวค่ะ ไม่เอาค่ะ เป็นไร เอา
เอามัน เอามันแน่
ไม่ลองค่ะ ไม่ลองอ่ะนี่ใครเกี่ยวพ่อ ใครเกี่ยวพ่อ โอ้ยานอะไร คือยาน
จะมามาเหมือนพยาน
มาเมื่อไหร่ก็ว่าให้งง
ไม่ไหวเลย
โอ้ไม่ได้มามาให้มา มาหาใกล้ๆพ่อมา กลัว
ตัดผมอีกแล้วตี
กลัวอ่ะไม่เอาตันให้ ไม่เอาไม่เอาไม่ลอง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  ดูแฟนคลับอย่างนั้นน่ะให้เห็นหยัง ให้ทำไม ให้ทำไมลูก
เปิด
โอ
โอ้ย้แม่ว่าเอาดอกแม่ว่าอุ้มดอก
โอ้ยมันให้
แม่ว่าอุ้มดอกไปนั่งดูได้ไก่หุ่น
เห็นแล้วว่าผมปากก็แล้ว
มันยานขาเนี่ยเธอโอจัก
เออมันดัดปกเล็ก
ย่านขา ไงความสิ
มันยานขา
เดี๋ยวนั่งให้ลืมหนาซะก่อน โอ้ยอย่ามามองหลายที่หลักกันแย่นะนะ
โอ้อันนี้ซึ่งใหม่อันนี้ซึ่งเก่า
เฮ้ยนะ
ย่านกับมองเนี่ยลูกแต่ว่าย่านหักมอง
เออ
ย่านแต่มอง อันนี้ของใคร กินไหมคะ ร้อนทำไม กลัวทำไมคะ กลัวแม่อยู่เห็นหยัง
อันแม่ยุ้ย แม่ยุ้ยเอ้ยมาให้แม่ยุ้ยไปให้แน่ ไม่ได้เลย
มาผู้เดียวบ่
เบี้ย เลย
เอาผู้เดียวปืนข้างล่างให้กันนะ
ไปเลย
วูย
ได้
เก่งเห็นว่า
มาอีกสองมือกันลืมกัน บอลโลก เออนะมันยิ้มอยู่เลย
หันไปหาพ่อไป
ไป
ยิ้มอยู่ได้แค่หยอก
ไปหาเขาไป ไปเลยไปหาเขาไปเลย
มาอีกสองเทือกันลืมกันนะลูกเนาะโอ้นะ ยิ้มอยู่ได้กันว่าหยอก
เอาหมุนมาเนี่ย
นี่ อืมสิมากินเนี่ยสิความใช้เงี้ย
สาวบ่ข้าน
ข้านดี
บ่ข้านแล้วนี่กันข้านข้านล่ะ
สิความใช้เงี้ยมันสิตอดมันสิตอด
เราข้านดี ไม่คานจริงๆค่ะ
ยืนแล้วก็สิย่างเลยบัด
กินเลยคือใส่ของกินลง
นาริตา
จ้าในลูก
ไปหันไปหาคุณไปหันหน้าท่านไป
เอิ้นมันหัวได้หัวดี
อืมอืมวางหันไปให้เลี้ยวเห็นในกระจก
เออ
อย่าแอบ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 โอ้โห
เบแหงบ่คือบ้านคือเมืองเขา
บัวเดี๋ยว
อืม
ข้างมือ
พุ่นหันหน้าพุ่น
หยอกหันหัวอยู่ได้แต่ว่าหัวเลย
โอ้ยลูกฝรั่ง ลูกฝรั่ง
เอาตาหงไว้
หาไปเลยเนี่ยอ๋อเสีย
เฝ้าอยู่นี่ล่ะเบิ่งมือเฮ็ดจังไดก็ได้อุ้มกันกันแล้วกันแล้ว
ตำหน่อยร้อยลายมาจะตำหน่อยตำหน่อยอะไรมาจะละ
เฮ็ดแจว
เฮดเจลดารา
อืม
เฝ้าเบิดมือมื้อนี้เฮ็ดจังไดก็ได้อุ้มกันกันแล้วกันแล้วมื้อนี้
นาริตะกลัวคุณนี่ลุยชาแนลนะครับพี่น้องป้องไป นาริตะกลัวคุณนี่ลุยชาแนลต้องปรึกษาต้องปรึกษาหมอแล้วเนี่ย กลัวทำไมคะจ้า ช้างตัวอยู่ไหนจ้า ช้างตัวอยู่ไหนจ้า กูนะ
คนหัว
นาริตา ได้ เห็นไหม
หัวอยู่เด้
ยิ้มดีนะ
หัวอยู่
มันยิ้มดีโพด
กำลังลื่นให้ลื่นหนาก่อนบ่เห็นหน้าโดนแล้ว
ยิ้มมันยิ้มอยู่แล้วให้ปานใดมันก็ยิ้มเว้าพื้นคนผู้นี้ นี่ยิ้มโพด
คะแนนจริงไปดิล่ะไปคะแนนจริงไปเลยไปหาไปไปหา
มา หัวหัวหัว
หัวอยู่
ไผ่ละไผ่ละมันเอ็นไว้เอ็นโตไว้ ไปหยอกอ้าวมึงได้รัดไว้ตะลิโตนครับ
โอ้ย
เบ้เบ้
โอ้ โอ้ไม่เอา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 
บ่ทันได้ลืมนา
โอ้ไม่เอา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 
ขอดังอยู่นี่สักสองชั่วโมงก่อนจะสิลืมนา
เธอต้องเธอต้องป้อนน้ำหน้ามันจะสิอันสิแบบนั้น ต้องป้อนน้ำหน้ามันจะลืม
ใช้ขนมที่นี่เมื่อนั้นมาขนมสั่นหลอดให้อุ้มอยู่เลย
แม่เบิร์ดระบอก
ข้าวหนึ่ง
ขนมอะไรนั่น
มันบ่กินมันบ่กิน
สั่นก็แวกก็แวก ไม่กินดอกสั่นเลย
เออไม่เอาไม่เอาโอ้พ่อแกล้งหนูพ่อแกล้งหนูโอ้
เบคือเบม่วนแต่คือเบงามแต่
อีหลากลัวแม่ยุยโอ้
โอ
อืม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 กลัวจะทางมองเขาได้ปะเนี่ย
้ย โอ้ย
อะไรเราเขาไปอาหาอึกพอ
ไม่เอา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 
ไว้ให้พ่อไว้พ่อไปเอิกพ่อ
เอาเบิ่งคักๆยิ้มซะก่อนเออนั่นน่ะหัว
หัวอยู่หัวอยู่หัว ให้ไปได้กับหัว
เอาคือสิเป็นขนาดลูก ไม่เอาเราไม่กลัวคนลูกเราไม่กลัวคน บัทาพื้นนะอันไปอันอันบ้านฟ้านะแต่ผู้ใดเนี่ยพื้นไหนเขาอุ้ม มันยานขาเลยแบบมาแบบจึกจึกจึกมากเสียนะ
เออ
โอเคไม่ได้ให้ไปแล้วค่ะ
น้ำตาหน่อย น้ำตาเหลี่ยมยามยาม
ไม่ได้ไปหาแล้วจ้า
มึงตาลูกแม่
ไม่จะได้กันอุ้มกันกันแล้วกันแล้วจะนอนเฝ้าอยู่นี่รถ
น้ำตา
นอนเฝ้าอยู่นี่เบิดมือรถเฮ็ดได้กันอุ้มกันบ่ต้องมองดู
อ
ผมมันยังปากมันือุ้มไปเลย
มอายกมือขึ้นยกมือขึ้นบายบายตะละที่อายตะดองปองปองตึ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 งเฮ้เจ๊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 
ก็หัว บ้านพอเห็นก็หัว
เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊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 
เดี๋ยวไม่อยู่มันก็หัว
หัวไหลตุดอ่ะหัวไหลตุด
โอ้น้ำตานั่น เส้นน้ำตาให้ลูกมาเส้น
หัว ไหลตุด
น้ำตาเหลี่ยมยาบยาบอยู่นั่น
หัว ไหลตุดเอาทิชชู่มาอยู่ข้างยาย เอาทีมกันไป
คือไปแม่มันเอา เอา
ดูจิ ไหนดูจิ
น้ำตาหน่อยน้ำยาม
ให้แฟนคลับเบิ้งดู เบิ้ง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 แม่อยู่ออฟฟิศ
น้ำตา น้ำตาไหลไหล
แม่ไล่สดขายของอยู่
อืม
ย่างต้องไปอะไรนี่
โทรหานางอยู่นางว่ากำลังขึ้นมา
เออ หัวไหลตุ๊ด หัว
ยัง
ไหลตุ๊ดอ่ะหัวไหลตุ๊ด
ยังอยู่ปากยังอยู่ปาก
หัวไหลตุ๊ด
ยังอยู่ศพมันยังอยู่ศพลูก
ไป โอ้ยชู ดูพ่ออยากกินข้าวแล้วลูก นั่งอยู่นี่เด้อ รอแป๊บนึงนะ พ่ออยากกินต้มมาม่า ของฉันมี
โลดน้ำเลย
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า
ขาดเลยเนาะ ยัง
พอกิน
ต้มมาม่ากับมัน
โมเมนต้มอะไรเดี๋ยวนี้ที่เขาระบันนี่ลุย
กินแล้ว
ได้หากิน
เอาไปใส่กินมัน
ได้อะไรกินกัน ได้อะไรกินกัน
เกี่ยว
โอ้ตายกู
กินแล้วบะเขาเศร้าในตาเนี่ย
หลายอย่าง
แม่ปล่อยยังกิน
ในกองเขา
อืม งานเห็ดไหม อืม เห็ดลิ้นจือ ยากกว่านะ
มาเขาเทละถ้วยเคิง
มาจ้าอาหารสำเร็จรูป
เขาบอกกินมันก็ข้างคืนข้างวันบัน
ของคุณพ่อ
มันนี่ก็อุ่น ตกใส่ถุงยางแล้วก็มัน ทำบายแล้วสิบ่อุ่นได้จักว่าสิบ่หนึ่งอันนั้นดนตรีมากกับแม่แม่เขาหุงเขา
รอค่ะรอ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  ตารอพ่อ
เพิ่นหุงไว้ตั้งแต่อันเช้าเมื่อวานที่แท้บอกเพิ่นหุง พอดีนางคนแต่นายอันนั้นล่ะนายผู้เพิ่นเคยมาแต่เด็ก ยังไงพออาทิตย์จะมาหอดมันบ่ายหนึ่งเด้แม่ยุ้ยเอ้ย นาตุ้ยมากินข้าวหั่นพุ่นตาแก้วเอาข้าวปุ้นออกไปพุ่น ไปสะอาดหน้าปลารุ่นเสียงหน่อยปลารุ่น
มื่อนี้บ่
เดียวนี่อ้อม
ออกไปละ
ผมพากันไปถ่ายคลิป
อืมยูทูบเบอร์
โอ้ย กระตุก กระเดียกระดอเนาะลงทุนอยู่ แต่ซื้อซื้อมันก็ซื้อสู่หมู่กินอยู่แล้วนะมาบัดจังซี่โอ้ยมันบ่แก่เลยมันก็ซื้อเบิด อู้ไปฮอดวารินเพิ่นไปถ่าย บ้านแม่ป้ามันเนาะ โอ้ยแม่ป้าเพิ่นปลูกอันนั้นอันนี้มีสวนบัก นาวบักหยัง
ตัวด่า
หน้าเฒ่าๆหน้าเฒ่าบื้อเลยแบบนี้เด้เป็นบ่เบ้ เอาทั้งเสาทั้งเทิงลงมา บื้อใส่อีพอดิลูกใส่อีพอ จะเอาหยังไปกินเอากระดาษเช็ดตู้
โน
แม่
โน
นะ ปวดโปวดแล้วเบ้
ไปผุดเลย
ปานว่าหิว หาไม่ยุ่ยเด้อ
มาพี่มา
สักงะสักเขา
มามามาพี่มา มาพี่มา
นั่นมันที่บิกยิ้มใส่เขายิ้มงาม
มามาขี่พี่มา
ยิ้มมือกับบ้าเขาเราบอกเขา
ขี่พี่มา
ยิ้มผมบ่ให้เอา
ขี่พี่มา ขี่พี่มา
เขาไปฮอดในเฮือนหาใหญ่เซ้ยหัวเปียง
แล้วมันก็รู้จักอยู่ ไม่เอา
มาขี่พี่มา มา
ไปละ
มันเด็ดลูก
มามาขี่นี่มาขี่ก่อน โน้สีขี่บอกทุกคน
บางทีจะตื่นขึ้นแล่นกลัวเฮียน
ไปไหม ไป
แล่นกลัวเฮียนมันสิให้มันสิให้
รอไปทางหาขี่ออกไป
สักบอ ด่าสิปะ
บ่ไปบ่ไป
ไป ไปด่าเขาไป บ่ไปเลย
มันบ่ไป
ไม่ไปหรอกหนูกลัวเหรอลูก
ใช่
ไม่ใครมา
เดี๋ยวจะว่าหัว อันเนี้ย
ฮัลโหล ทำไมตื่นเร็วจัง
กินป่ะ น้ำหมาก
โอ้ยยังบอก
ย่าง ย่างมาอยู่เบลัด
ใช่
อะไรว่ามันเป็นผม
ฮะ
หัวใส่หัวใส่ไม่อยู่กับหัว
เดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อนค่ะ
หยอกเนี่ยหัวดีแต่ว่าบ่ให้อุ้ม
ไอ้
เดี๋ยวให้แม่ล้างมือก่อน
ให้น้ำหลับแล้ว
ไอ้โลดเนี่ย
ร้องทำไม
อัน
แล้วแม่ทำไม
แม่ย่างกายขั้นบ่บายนี่เครียดนะ อันแม่บ่บายนี่เครียดมาลูก
ย่านย่านไม่ยุ่ยบ่ออกจากเอิกพ่
ทำไมถึงเครียดล่ะลูก
ยายมาอยู่
อย่านไม่ยุ่ยบ่ออกจากเอิกพอแล้วบัด
ฮะ
เนาะ
ไปหาแม่เหรอพี่น้อง
ยาย
เอาไปทำหน้าเอาหน้าไปไกลๆเอาหน้าไปไกลนะ
โคตรไป
แล้วนาดีหายนะ
เบิ่งนี่ล่ะ
อยากเข้าไปหาแม่อยู่
โดดนี้ด้วยมันมันแหลกให้ให้ไงหลังนี้พุ่น
กัดกัดกัดขาเนี่ย กัดกัด กัดขาเนี่ย
ก็พี่เอพี่พี่เอพะโล้เลยด้วย
ฮะ
พี่เออันใครลูกเคยบอก
เออใครรู้เคย
เออนั่งแมวออกขาเสียเข้าไป
มาหนูมามา ไปหาแม่อยู่ไป
สิบอกแม่ต้อยซื้อมาไว้ดอกน้ำตาลปี๊บ
ยิ้มนะหนึ่งสอง
ถ้าดังยิ้มดียิ้มหัวกับหัวดี แต่ว่าบ่เห็น
ยิ้มดีหัวบ่ออก
ลองท้องเกิน
แต่ว่าบ่เห็น
ก็เพิ่งตื่น
ให้ปานใดมันก็ยิ้ม
แต่นะ
ไปไหนคะ
แต่ว่ามันหัวให้เอาที่ล่ะ
ไปไหนคะลูก
แต่นะ
หอมแม่หอมแม่แม่หอมแม่แม่หอมแม่แม่เตี้ยนะ จ้าเอ๋
หน้าเฒ่าๆ
นั่งมาหลายกองอยู่กินมันด้วย
ดีแล้วเหรออยู่กับพ่อกับแม่
ยิ้มแล้ว
ดีแล้วเหรออยู่กับพ่อกับแม่ดีแล้วเหรอตึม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 
ดูค่ะมืออื่นเขาเอาไปส่งป่า
โอ้ย แม่ยุ้ย
มืออื่นน้ำปลาอีกเหรอ
เอามือมันบอก
เอามืออื่นกับสอบใหญ่เลย
มือมืออื่นมันดีหก
อืม
มื้อวันที่เจ็ดใช่ละมื้อนึงก็วันที่แปด
จึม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 มือขึ้นเดินไปไหนกันไหมครับลูก
สี่ทุ่ม
แม่อันป้าแล้วนะกูจักใครได้เห็นว่าแม่สิมาหา
อ่า
ดีดดองดอง
อ่า
ซองเบิ้งในพร้อม
อืม ไปละเขาก็อยากแล้วก็อยู่ดูนะ
ซิมไปเปล่า
ไม่เอา
รอกินไข่ลูกเขยใช่ไหม
แม่จะกินได้นะแม่จะกินเองเอาไปหาแม่อยู่ไป
ว่ามันหยันเลยว่าหยันเลยว่า
บ่ไปบ่ไป
ไม่เอาเลย
ลูก
ไม่เอาเลยจ้ามาแต่ไม่เอา ยาน
บ่เอาบ่เอา
ไปหาลูก
เมื่อเมื่อได้ยาสิมา
มันยานขาเลยบอ
ว่ามันยางขาจุกๆประมาณเนาะ
ดังพวกเล็กพวกเล็กมากที่แบบ
แต่พื้นนั่งไงอุ้มเนาะ
ตื่น
ผู้อื่นบ่เคยเห็นหน้านั่งไงอุ้มอยู่
อ๋อคุณกี่เรื่องไหนวะ
บัว
เรื่องเป่าอยู่ข้างในเหรอ
แต่งหน้าพอดีนั่งกับแอะแอะแอะกับยกออกมาหลุด
มือไปอุดรก็อยู่น้ำกันเบิร์ดมือเบิร์ด
เขาเรียกว่านะ
เดี๋ยวเนื้อหัวอะไร
มึงกี่ล่ะ
จ้าเอ๋
เด้เด้หายกันนะ
ไปดูไปหาอยู่ไปอยู่ก่อน
ไปกรุงเทพไปย่างมือลืมเหมือนแล้ววะ
ยิ้มละโอ้ยความหมาย
บ่ไปบ่ว่าเลยกับ
โอเคพี่น้อง
ยิ้มนะวันจูติ๊ก
สรุปว่าคลิปนี้
ไม่เยเทีย
ในตากวนนี่ลุย
คือค่ะ คือไม่เยเทียค่ะ
อะไรเนี่ย เศร้ายานละบอขอกินไหนแต่ดองส้นแล้วเหรอคะ
ลงสนล่ะเศร้าย่านแล้ว
ลงส่วนแล้ว
เศร้ายานละบอตา ขอกินนะ
ลื่นกันแล้วนะลุงนะ
ขอกินนะ ขอแนวเรียกออกมาให้นะบ่เอานะเอานี่ละเออมา ขโมยละ
อืม
พ่อลูก
สิเก็บเอาผีได้บ้าง
ไม่เก็บไม่เก็บไม่ไม่จับลูกไม่จับ ค่ะสวัสดีค่ะก่อน
ทุจ้าให้ไหนทุจ้าทุจ้าทุจ้า
พี่จุ
จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
เฮ้ยไปอยู่นั่น ทุจ้า ถ้าแม่แม่บอยู่ยังเห็ด
นะ
ถ้าแม่อยู่บ่เห็ด
เนี่ยนะเอ้ยยิ้มจริงนะลูก
สาวใครล็อกปอกเล็กแปก เห็นแม่เอาลูกอึงยืนลงอยู่บ่ลูก เฮ้ยแต่สั่งกับ
เบิ่งถ่วงไว้ในเด้อขอลอง อืม
แต่สั่งกับกินหนูเนี่ยเมื่อใครล็อกปอกเล็กแปก กัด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 
ไข่หอดหอด
หนึ่งสองสาม
แต่นอนมันเหมือนไข่เบื่อหรอกเดี๋ยวนอนมันเหมือนเป็นเป็นเหลือว่า
หลังไหมล่ะ อย่างนี้ลูกเฮ้ยคอล็อกคอล็อกกินนี่
แข้งแข้งขาแต่ว่าอัน